สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แพร
สวัสดีค่ะ มาแล้วเด้อพี่น้อง
รอคอยทั้งประเทศ
หลายคนนะคะบอกให้ติดตามตัวเลขแนวทางของเจ๊แพร
เพิ่นว่าเจ๊แพ้มาต้องให้เจ๊ตังมา
อืม
อ่าคอยสิปล่อยติ
ถ้าเจ๊ตังมาจะค่อยถือขึ้นมา
จะว่าจะได้โกงเมื่อนั้นจะเว่า
ฮะ ฮะ มื้อนั้นน่ะ
มาบ่เจ๊ตังบ่
มา มาบ่ เจ้าสิเอาบ่เลขอะ <laughs> บอก
จ้า
บอกเจ๊ตังมาอยู่
ถ้าบ่มาก็บ่ได้แล้วเจ๊แพรเอิ้นป่านนี้เนาะมันต้องได้งวดนี้ต้องได้สามตัวบ่คือจังไหน
อืม
จ้า ได้สามตัวเท่าละงวด
มั่นใจบ่งวดนี้
มั่นใจ มั่นใจ
ค่ะ
เลขนี้ต้องมีเก้าล่ะ
ฮะ
เลข
มีเก้า
เลขหลักได้มาแล้วเนาะ
เลขหลักนั่นคือ
เลขเลขเลขลักได้
คือ
ศูนย์กับสี่
ศูนย์กับสี่เนาะ
อ๋อมื้อนั้นปล่อยไปแล้ว
ออกออกคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ค่ะ
บอกบอกซื่อๆว่าได้มาแต่ศูนย์กับสี่
ไปแล้ว
แต่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังบ่ทันได้มา บอกไป ไปมื้อนั้นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ได้มาแล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ได้มาแล้วจ้า
อ๋อพี่น้อง
เลขลับทางไกลนะคะของเจ๊แพรนะคะ เอฟ ซี วันนี้มาติดตามถึงที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ
หลังจากรอคอยกันทั้งประเทศ
ค่ะ
รอเลขลับทางไกลเจ๊แพร
มีใครรอบ้าง
เลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์
มีผู้ใดรอแน่คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องนะคะ มีใครยังติดตามเจ๊แพรบ้าง ใครที่ให้กำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
เอาเริ่มเริ่มตัวแรกเลยเลขหลัก
เจ๊แพรตัวจริงนะครับ
อ่ะเอาเอาเอาเริ่มตั้งแต่เลขหลักเลย
เลขหลักได้
เพราะว่าบางคนอาจจะบ่ได้เห็นคลิปแรกเนาะ
จ้า เลขหลักอะศูนย์กับสี่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ศูนย์กับสี่
หลัก
อ่ะเอฟซีเขียนไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ
เขียนเลยหลัก เอาเขียนเลย
เขียนไปพร้อมกันค่ะ เอฟ ซี
หลักศูนย์กับสี่
เลขหลักศูนย์แล้วก็สี่นะคะ
หลัก
ค่ะเจ๊ตัวใดอีก
เลขล้านเปอร์เซ็นต์เก้าจ้า มาเก้า
ล้าน
วิ่ง
วิ่งเก้าละ
เปอร์เซ็นต์วิ่งเก้าตัวเดียว
จ้า
เลขล้านเปอร์เซ็นต์นี่มาแล้วมื้อนี้
วิ่งวิ่งก็
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
เอา
ค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งว่าคนจะจับคู่ตัวใดนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจับคู่แล้วก็สองตัวสามตัวสิเป็นตัวไหนเนาะ
ศูนย์กะ
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์ของวันนี้
ศูนย์ ศูนย์สอง
เดี๋ยวเด้อเขียนบ่ทัน
จ้าจ้า
อ่ะ
สามตัวมีเจ็ดชุด
สามตัวมีสอง
มีสอง
สอง
สองตัวไม่กี่ชุด
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเว้าออกไปเอง
สิ
เอาเส้นครับครับ
มันบ่หลายดอก
สิสิกา
ครับครับ
มันบ่หลาย
กระดาษเขียนมาถึงเจ้
บ่ มันบ่หลายดอก
ครับครับครับ
อ่ะสามตัวสองชุดสาม
มันบ่หลาย
สามตัว
ตัวสองชุด
สามตัวสองชุดสองตัวกี่ชุด
สอง
สี่สี่
ตัวสี่ชุด
สี่ชุด
สามตัวสองชุดสองตัวสองชุดเอ้ยสี่ชุดอ่ะสิได้กาถึงอ่าสามตัวมีตัวไหน
ดี แมน จะได้กาหนากระดาษให้เต็ม
จ้าจ้า
แน่
พอดี
จ้า
อ่ะมีตัวไหนแน่
สามตัวก่อนค่ะเจ๊
แปด เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
โอเคสามตัวมีสองชุดสองตัวเด้บัดนี้
เก้าสี่ เก้าสี่กับเก้าศูนย์
มี มีสี่คู่
เก้าศูนย์กับเก้าสี่
ยับไปอีก
เก้าสี่แล้วก็
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อันนี้เป็นชุดเน้นบ่ครับเจ๊แพร
จ้า
อืมเป็นชุดเน้น
เก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์สอง
เขียนยากแล้วเหรอเด้เนี่ยพี่น้องใจเย็นเด้อ
ค่ะ
ศูนย์สองกับศูนย์เก้า
หืม
ศูนย์เก้า
มันมีเก้าศูนย์เหรอเด้นี่
เออ เอาตัวไม้ใส่ที่สนะ
ฮะ
เอาตัวใดเก้าศูนย์มีแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเอาสี่
สองเก้า
เอาสี่ เอาสี่สามจ้ะ สี่สามใส่
หืม
สี่สาม
สี่สาม
มาแต่ใส่น้อสี่สาม
เอากับมาก็ศูนย์กับสี่นี่เด
เจ้โอ้เลขหลักเพิ่นเนาะ
อ่า
สี่สาม
เอาสี่สาม
สี่เป็นหลักก็เลยเป็นสี่สามบ่เจ๊
จ้า สี่เป็นหลักก็คือสี่สาม
นะถ้าพี่น้องเขียนไปพร้อมกันนี่ได้ตัวเลขแล้วเรียบร้อย
แมน
แต่ผู้บ่ได้เขียนอาจสิจำบ่ได้
อ่ะเจ๊แพรก็มาตามนัดนะครับ
เลยเขียนให้เบิ่ง
ผู้บ่ได้เขียนกับเบิ่งของเฮาก็ได้
จ้า
อ่าผู้บ่ได้เขียนก็รอเบิ่งอ่า
ให้เพิ่นวงกลมตัวใดเนาะบาดนี้
ที่นี่วงกลมเด้บาดนี้เอาแค่เดียวให้มันแล้วค่อยโชว์ตัวเลขเนาะ
ค่ะ
สีแดงๆมีบ่
พี่น้องเบิ่งอย่างจะเผาจะเผาด่าเด้อพี่น้องเด้อจะเผาจม
สีแดงๆมีอยู่ครับ
เอาพี่อ่ะ
เด้อ
อ้าว
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะให้วงกลมตัวไหนเจ๊
เก้าสี่
เก้าสี่นะคะเอฟซี
จ้าเก้าสี่ เมื่อบ้านมันออกสี่หกแล้วมันสิหันหัวนะ
โอ
อืม
แม่นบ่
้
มันจะกลับหัวเป็นเก้าสี่
จ้า เน้น เน้นเก้าสี่
ตัวเดียวบ่
สามตัวได้เจ
สามตัวนี่ศูนย์เก้าศูนย์ เอ้ย แปดเก้าศูนย์
สามตัวแปดเก้าศูนย์ค่ะ
อ่ะลักษณะเป็นในๆว่าสิเป็นบนเป็นล่างอยู่เด้นี่
ถือว่าเจ๊
แปดเก้าศูนย์ ถือจ้า ถือ ถือ
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
มาหันมันออกหลักอยู่เด้
อืม
มาหันหลักศูนย์กับหกแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยมาสี่หก เอาไปนำตาหา หาหกเนาะ ไปซื้อตาหาหก
ค่ะ ค่ะ
มันออกสี่หก
อืม
ผิดแต้ม เลขสามตัวกับผิดแต้มเดียว
แต้มหนึ่ง แต้มเดียวเนาะ
อืม
แม่น
อ่ะบ่เป็นหยัง เอฟ ซี ว่าให้โอกาส
วันนี้บ่ให้หลายเด้นี่ วันนี้บ่
ฮะ
บ่หลายบ่หลาย
ให้หลาย
บ่หลายค่ะ เอฟ ซี
ไปกลับบนล่างน้ำเด้อพี่น้องไอ้ตัวสองตัวเพิ่นนั่น
โธ่ เพิ่นว่าจังไดนี่เจ้าของเลขเพิ่นว่าจังไดนี่
เพิ่นให้มาแค่สองตัวส่ำนั้นล่ะ เก้าสี่กับเก้าศูนย์ส่ำนี้
อืม
อื
อืม
มเพิ่นให้แค่นี้
ให้แค่ ให้แค่สองตัวพอ
เจ้าของเลขมันเน้นมาบ่
แม่น
เก้าสี่กับเก้าศูนย์
แม่นโทรไปบ่หันให้ไปส่ำนั้นล่ะ อันนี้คือเน้น
ค่ะ
เน้นเข้ามาคือหลักสี่กับหลักศูนย์ซื่อ
ค่ะ
ที่พูดโทรคุยกันเมื่อกี้นะ
จ้า
เป็นอาจารย์บ่ครับเจ๊แพร
บ่จ้า เพิ่นก็ได้มาคือกันนี่ล่ะ เพิ่น
ครับ
ก็ทำงานคือกันนี่ล่ะจ้ะ
บ่ทันลูกไปแล้ว
ครับ เพิ่นได้มาจักงวดอะครับ
แต่เพิ่น
เพิ่นได้มาตลอด
โอ้ได้มาตลอดแม่นบ่
จ้ะ ได้มาตลอด
แต่เพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัว
อ๋อเพิ่นมาแบ่งปัน
เอา
ก็เลยบอกว่ารับทางไกล
จ้ะ
ครับ
อืมแต่ว่าเจ๊แพรได้มานี่เพิ่นมาเอ่อ
เพิ่นให้มาตลอดตลอดแต่
น่าชัวร์เลย
แบ่งปันต่อ
หลายปีแล้วเนาะ
อ่ะ
เพิ่งเงินจะหลุดเนาะ
จ้ะ
อ่ะเขียนแล้วแล้วอ่ะโชว์เลยครับ
มันบ่ อ่ะเดี๋ยวตัวเลขของเจ๊แพรนะ
อ่ะ
เป็นการบ่เสียเวลานะครับ
คะใครเห็นก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เอฟ ซี ใครที่จดไม่ทันเนาะ
ครับ
ตัวเลขที่รอคอยนะครับ
ผู้ใดที่
หลายๆคนก็รอคอยเนาะเพราะว่าได้แจ้งข่าว เอฟ ซี ไปแล้วนะครับ ว่าเจ๊แพรจะปล่อยวันนี้นะครับอ่ามื้อนี้เพิ่นที่จริงนัดเพิ่นตะเวนกว่านี้อยู่เพิ่นติดภารกิจอยู่เพิ่นก็เลยมาค่ำจักหน่อยก็
อย่างงานศพ
อ่าก็ทันอยู่พี่น้องทันอยู่เพราะว่ามื้อนี้ยังเหลืออีกหลายมื้อเนาะหลังจากถ่ายทำแล้วนี่ก็ยังมีเวลาให้พี่น้องได้ลงทุนหลายมื้ออยู่
ไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่แหน่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
จ้ะ
สนับสนุนรัฐบาลอ่ะ
ให้บ่หลายงวดนี้
ตัววิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเก้าตัวเดียว
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอ่อแต่ว่าเลขหลักนี่ก็อย่าลืมเด้อถ้าสิเอาไปวิ่งเนาะศูนย์กับสี่นี่เอา
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กับเจ๊แพร
เอาแคปได้แคปเลยนะครับอ่ะ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้อง
อ่ะ อ่ะได้ทุกกล้องแล้วใช่ไหมวันนี้กล้องมาเยอะนะครับ ทีมงานมากันเยอะ
ครับ
อ่ะจังใดก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องก็นำเสนอให้เจ๊แพ้เพิ่นได้มาจังซี่เพิ่นก็บอกไปตามนี้เจ๊แพ้ก็บ่ฮู้กันว่าตัวใดมันสิออกหรือบ่ออกนะครับ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมาตัวเลขของเจ๊แพรเข้าตลอดนะครับอ่าเพิ่นก็มาแบ่งปันก็ถือว่าเป็นอ่าแบ่งบุญเนาะเป็นเป็นสะพานบุญให้เนาะอ่าผิดถือว่าว่ากันนะครับ มักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเลื่อนผ่านนะครับอ่าจังใดก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับสวัสดีคร
อ่าขอบคุณเจ๊แพ
ะ
ับ
รครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกอย่างเจ็ดแค่เพิ่นก็มาตามนี้
จ้ะ
เราจะปล่อย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น